Like the woman with the issue of blood.
คริสตจักร New Hope International เมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน
We press in.
สหรัฐอเมริกา มีความยินดีต้อนรับท่าน
Like the blind man.
เราเชื่อว่าคำสอนของอาจารย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ จะเป็นที่หนุนใจและเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน
We press in
ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับท่านผ่านการสอน นี้
through the crowd.
เราเชื่อว่าท่านจะได้รับพระพรจากพระเจ้า ท่านสามารถทำสำเนาคำสอนเพื่อการแจกจ่ายแก่มิตรสหายได้
Then
หากไม่ได้เพื่อประโยชน์เชิงการค้า
Jesus came. Jesus came and rescued me.
ทุกคนกระหายหิวพระเจ้าเปล่าครับ อาเมนขอบคุณพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาพวกเราทั้งหลายให้มีโอกาสได้อ่านพระคัมภีร์และเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่ไม่ปล่อยเราไว้ในโลกโดยไม่มีทิศทาง ไม่มีความจริงในการดำเนินชีวิตแต่ว่าพระคำของพระองค์นั้นเป็นโคมส่องเท้าช่วยให้เราเข้าใจถึงสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงปรารถนาและวันนี้เราขอเปิดหัวใจเรารับฟังพระวจนะของพระองค์ และเปิดตาของเราออกรับแสงสว่างจากสวรรค์เปิดหูของเราออกฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราขอเชื่อฟังพระคำของพระองค์ขอฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระคุณของพระเจ้านั้นช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะปฏิบัติสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังสิ่งที่เราเรียนรู้จากสวรรค์ได้ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน อาเมนครับวันนี้ผมอยากจะมีโอกาสเริ่มสอน เรื่องเกี่ยวกับความบริสุทธิ์การดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ที่จริงแล้วพระเจ้าให้สิ่งดีเข้ามาในชีวิตเราเพื่อเราสามารถจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะได้ คริสเตียนหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจว่ามีของดีอะไรในตัวเอง จำได้ว่าตอนที่ย้ายมาสหรัฐอเมริกาใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ไปทำงานที่ University of Washington สมัยก่อนที่จะมาอเมริกาเนี่ยผมใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นผมใช้พิมพ์ดีด พอย้ายมาผมก็พบว่าในห้องทำงานเนี่ยเขาใช้คอมพิวเตอร์หมดเลยเป็นคอมพิวเตอร์ Macintosh เราก็เริ่มไปจับจับดูว่าเขาทำยังไงแล้วก็ไปใช้ดูปรากฏว่าเขาใช้ไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าเครื่องนั้นมีประโยชน์ยังไง ไม่รู้ว่าจะ กดยังไงทำยังไงให้เป็นประโยชน์ถ้าปรากฏว่าวันหนึ่งมีเพื่อนที่เขาเป็นนักเรียนแพทย์มาอธิบายให้ผมฟังว่า ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์อย่างไรคอมพิวเตอร์มีประโยชน์อย่างไรใช้อย่างไร พอรู้ว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์อย่างไรและใช้อย่างไร ก็เลยเรียนรู้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยดีมากเลยมีพลังมากๆเลยสามารถทำได้อะไรต้องหลายอย่างส่งอีเมลก็ได้พิมพ์ลงไปก็ได้เก็บรูปก็ได้ดูภาพยนตร์ก็ได้เลยมารู้ทีหลังว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีพลังอย่างมากมาย ตัวอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็เหมือนกับชีวิตคริสเตียนเราเหมือนกันหลายครั้งเราไม่รู้หรอกว่าพระเจ้าให้อะไรกับเราและหลายครั้งเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานั้นมีประโยชน์กับชีวิตของเราอย่างไร พระเจ้าทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์กับชีวิตของเราและให้พระคำกับชีวิตของเราและถ้าเราไม่รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงมีพระพรต่อชีวิตของเรามากแค่ไหนถ้าเราไม่รู้ว่าพระคำมีประโยชน์สำหรับชีวิตเรามากแค่ไหน เราก็อยู่ในโลกแบบพ่ายแพ้แล้วก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตที่มีพลังได้ที่จริงพระเจ้าให้แล้วนะครับแต่เราต้องศึกษาเราต้องเข้าใจวิธีที่เราจะดำเนินชีวิตตามพระคำและดำเนินชีวิตด้วยฤทธิเดชแห่งพระคุณของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในคำสอนชุดนี้ พระเจ้าทรง ใส่เข้าไปในหัวใจผมมากเลยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมกำลังวางมือให้กับคนจำนวนมากในห้องประชุม และทุกครั้งที่วางมือ พระเจ้าให้ผมเห็นภาพถึงภาชนะที่บริสุทธิ์สะอาด ว่าเป็นภาชนะที่สะอาดจริงๆ แล้วพระเจ้าก็บอกผมว่า พระเจ้าอยากให้คนของพระองค์นั้นดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ เป็นภาชนะที่บริสุทธิ์แล้วพระเจ้าก็พูดต่อในใจของผมทุกครั้งที่วางมือพระเจ้าจะพูดเหมือนกันซ้ำแล้วซ้ำอีกบอกว่าถ้าเขาตัดสินใจเป็นภาชนะที่บริสุทธิ์ สะอาดทั้งใจวาจาและกายและ ความคิดท่าทีทุกอย่าง พระเจ้าจะทรงอวยพร คนเหล่านั้นอย่างมากมายเหลือล้น พระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบสามถึงข้อสิบหก อาจารย์เปโตรพูดอย่างนี้บอกว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวเตรียมใจของท่านไว้ให้ดีและจงข่มใจตั้งความหวังให้เต็มเปี่ยมในพระคุณและทุกคนพูดสิครับพระคุณ ในคำสอนชุดนี้เราจะเน้นว่าความบริสุทธิ์มาโดยพระคุณของพระเจ้านะ ตั้งความหวังให้เต็มเปี่ยมในพระคุณซึ่งจะทรงโปรดประทานแก่ท่านเมื่อพระเยซูคริสต์จะทรงสำแดงพระองค์ ดุจดังเป็นบุตรที่เชื่อฟัง ขออย่าได้ประพฤติตามราคะตัณหาอย่างที่เกิดจากความโง่เขลา ของท่านในกาลก่อน พระเจ้าบอกว่าในกาลก่อนก่อนเรามาเป็นคริสเตียนนั้นเราปฏิบัติชีวิตตามราคะตัณหาตามความโง่เขลาของโลกนี้ การที่เราดำเนินชีวิตในความบาปก็เป็นความโง่เขลา แต่พระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายนั้นบริสุทธิ์ฉันใด พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ไม่มีบาปเลย ไม่ว่าทั้งคำพูดทั้งจิตใจท่าทีทุกอย่างพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ฉันใดท่านทั้งหลายจงเป็นคนบริสุทธิ์ในบรรดาการประพฤติทุกอย่าง ด้วยฉันนั้น บริสุทธิ์ไม่ใช่แค่บริสุทธิ์ในใจแต่บริสุทธิ์ด้วยการประพฤติด้วย ดังที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าท่านทั้งหลายจงเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราเป็นผู้บริสุทธิ์ ภาษาอังกฤษบอกว่า be holy for I am holy เราต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ นี่เป็นคำสั่งของพระเจ้าสำหรับชีวิตของพวกเราและผมเชื่อว่าในยุคสุดท้ายนี้พระเจ้ากำลังเรียกคริสตจักรของพระองค์หรือพลไพร่ของพระองค์กลับมาดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ เป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้จริงๆ คำว่าบริสุทธิ์หรือ holy เนี่ย ในภาษาฮีบรูนั้นหมายความว่าการดำเนินชีวิตที่สูงกว่าระดับของโลก จริงไหมสวรรค์สูงกว่าโลกจริงไหมครับสวรรค์นี่สูงกว่าโลก วิธีของพระเจ้านั้นสูงกว่าวิธีของมนุษย์ ความคิดของพระเจ้าสูงกว่าความคิดของมนุษย์ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าท้าทายพระเจ้าเรียกเราบอกว่าอย่าดำเนินชีวิตในระดับของโลกนี้อย่าดำเนินชีวิตตามแบบของคนในโลกนี้ แบบมาตรฐานของคนในโลกนี้แต่เจ้าขึ้นมาหาเราสิ ขึ้นมาหาเราและดำเนินชีวิตตามแบบของพระเจ้าให้สูงขึ้นไปกว่าเดิมอีกนั่นคือเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราทั้งหลายให้ทำ ผมอยากจะให้พี่น้องฟังคำสอนนี้อย่างตั้งใจอยากให้พี่น้องนั้นไม่ใช่ฟังคำสอนนี้แค่ประดับสมองอ๋อพระเจ้าเรียกให้เราบริสุทธิ์ดีแล้วก็ดีเป็นทฤษฎีในสมองผมอยากจะพูดจริงๆนะนี่ไม่ใช่ทฤษฎีนะครับพระเจ้าอยากให้เราเป็นอย่างนั้นจริงๆคือดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ถ้าสังเกตดูดีๆในพระคัมภีร์นั้นเราจะพบว่าพระเจ้าสูงกว่ามนุษย์จริงๆพระเจ้าเรียกเราว่าเป็นอะไรครับเป็นเหมือนนกอินทรี พระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นเหมือนไก่แล้วก็เดินอยู่บนพื้นระดับโลกแต่พระเจ้าอยากให้เราเป็นเหมือนนกอินทรีบินขึ้นไปที่สูงเหนือภูเขาแล้วก็มองมาในโลกนี้อยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือสิ่งต่างๆทั้งปวงคนที่ดำเนินชีวิตในระดับสูงของพระเจ้านั้น จะเป็นผู้ที่ ไม่มีอะไรจะมาทำลายเขาได้เพราะว่าเขาอยู่สูงกว่าปัญหาเขาอยู่เหนือปัญหาเห็นภาพยังครับพระเจ้าเรียกอาณาจักรของพระองค์ว่าเป็นภูเขาในหนังสืออิสยาห์บทที่สองข้อสองบอกว่าในยุคหลังจะเป็นดังนี้คือภูเขาแห่งพระนิเวศของพระเจ้าจะถูกสถาปนาขึ้นสูงที่สุด ในหนังสืออีสีเคียวบทที่ยี่สิบข้อสี่สิบบอกว่าพระเจ้าตรัสว่าด้วยว่าบนภูเขาบริสุทธิ์ของเราคือภูเขาสูงของอิสราเอลบรรดาพงศ์พันธุ์ทั้งหมดของอิสราเอลจะปรนนิบัติเราในแผ่นดินนั้นพระเจ้าเรียกอาณาจักรของพระองค์ว่าเป็นภูเขาภูเขานี่สูงจริงไหมสูงกว่าพื้นดินธรรมดาแสดงว่าพระเจ้าอยากให้เราขึ้นไปอยู่ที่สูงกว่าพื้นดินธรรมดา ท่านรู้ไหมว่างูเนี่ยไม่สามารถอยู่ที่ high altitude ในที่ความกดดันสูงๆถ้าเอางูขึ้นไปบนเครื่องบินงูจะตาย แสดงว่าถ้าเราอยู่สูงกับพระเจ้าผีมารซาตานมันแตะเราไม่ได้ สิ่งชั่วร้ายไม่สามารถแตะเราได้พระเจ้าเชิญเราจงมาดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ก็คือดำเนินชีวิตที่ระดับสูงกว่าระดับของมนุษย์ธรรมดา ในหนังสือโรมันบทที่สิบสองข้อหนึ่งพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า therefore ถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยอีกอย่างก็คือว่า ดังนั้น ก่อนที่เราจะพูดคำว่าดังนั้นนี่หมายความว่ายังไงครับใครรู้บ้าง ก่อนที่จะพูดคำว่า therefore หรือดังนั้นหมายความว่าจะต้องมีการบรรยายอะไรมาก่อนจริงไหม ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมพูดกับลูกผมอย่างนี้บอกว่านี่ ลูกอยากให้ลูกมีความสำเร็จนะอยากให้ลูกมีการงานที่ดี